ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลเช่นเคยนะครับ มาเจอกันยามเช้าๆเนาะ หลังจากเสร็จภารกิจ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยโหงานแน่นเอ็ดเลยนะครับก็เพราะว่า มีงานบุญที่บ้านเนาะ ก็ต้องไป ลงไปช่วยชุมชนเขานะครับ ก็วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยให้กับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับก็เป็นการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่1 เมษายน 67 นะครับซึ่งก็ เป็น ต้นเดือนเนาะซึ่งเป็นเดือนที่ ร้อนที่สุดเนาะยังไงก็ขอให้ พี่น้อง FC เนาะออกไปตากแดด ข้างนอกนานๆก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าแดดมัน แรงเหลือเกินนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายกันนะครับ ก็ งวดประจำวันที่1 เมษายนนี้เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูการวิเคราะห์หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่1 เมษายน 67 เนาะ กลุ่มตัวเลขที่จะเอามาใช้ในการวิเคราะห์นะครับก็จะมี กลุ่มตัวเลขอยู่2กลุ่มเนาะก็คือกลุ่ม การเทียบสถิตินะครับเหมือนกัน2ตัวเนาะ ก็จะเทียบสถิติไป 3-4 งวดนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มตัวเลขกำลังวันเนาะ ซึ่งก็ จะเอา2กลุ่มนี้มาเทียบเนาะว่ามีความเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับแล้วค่อย เอามาวางเป็น ชุด2ตัว3ตัวเนาะ นี่ก็มาดูการ กลุ่มตัวเลขเหมือนกัน2ตัวเนี่ยลุงจะเอาเฉพาะผลลัพธ์เนาะผลลัพธ์มาวางในตารางนะครับ ให้ดูความแตกต่างนะครับ ผลลัพธ์เนาะมาลงผลลัพธ์ฝั่งนี้ก่อนนะครับก็คือแถวที่1เนาะได้ 0นะครับ แถวที่2ได้9แถวที่3ได้1แล้วก็แถวที่4ได้5เนาะ จากนั้นก็เอา ผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เนาะ0แล้วก็1ฝั่งนี้ก็เป็น9นะครับ9แล้วก็0เป็น8 1เป็น2เป็น0เนาะ5 5เป็น6ตัวนี้ก็เป็น4นะครับ นี่คือผลลัพธ์ฝั่งนี้นะครับ ส่วน ฝั่งกำลังวันนะครับก็ เอาตัวเลขกำลังวันเนาะมาลงนะครับ ซึ่งวันจันทร์เนาะ มันก็จะมีกลุ่มตัวเลขเฉพาะอยู่นะครับก็จะมีเด่นนะครับ มี8เนาะมี8มี0แล้วก็5เนาะรองก็จะมี9มี2มี6เนาะแล้วก็มี4นะครับ จากการ สังเกตเนาะก็จะมีกลุ่มตัวเลขที่เหมือนกันอยู่เนาะ ประมาณ4ตัวเนาะก็จะมี8นะครับมี8เนาะ มี9เนาะมี9นะครับ0มี0มี5เนาะ5ก็มีแล้วก็2 2แล้วก็6ก็มี4ก็มีถือว่าเหมือนเกือบเหมือนกันเลยนะครับ ไม่มีเฉพาะ1นะครับ ฝั่งนี้มี1ฝั่งนี้ไม่มีนะครับนอกนั้นมีหมดนะครับ ทีนี้เราก็มาดูเลขเด่นนะครับ เด่นกันก่อนนะครับ เด่นนะครับลุงตั่นก็จะให้อยู่ที่0 5 9และก็8เนาะ0 5 9 8นะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดู โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ08 12 50 51 60 61 6 86เนาะ 90 91 แล้วก็ 98 เนาะ ทีนี้ก็มาดูชุด 3 ตัวเนาะ 3 ตัวนะครับลุงก็จะให้ประมาณ 5 ชุดนะ ก็จะมี 190 250 298 861 แล้วก็ 908 นะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มตัวเลขเนาะที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์จากกลุ่มตัวเลข 2 กลุ่มนะครับก็คือ กลุ่มตัวเลข การเทียบสถิตินะครับเหมือนกัน 2 ตัว แล้วก็กลุ่มตัวเลขจากเลขกำลังวันนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะ มอง ผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขกำลังวันแล้วก็ กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับจุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ ลุงก็ยังใช้สูตรการเทียบนะครับเทียบกลุ่มตัวเลข สองกลุ่มเนาะก็คือกลุ่มตัวเลข เหมือนกัน2ตัวนะครับโดยเทียบสถิตินะครับ 3-4 งวดที่ผ่านมา แล้วก็กลุ่มตัวเลขกำลังวันนะครับ ซึ่งลุงเคย ใช้มาแล้วหลายงวดอยู่นะครับอย่างเช่นงวดที่ผ่านมาเนาะ ผลหวยเนาะผลหวยก็ออก 420 เนาะซึ่งก็ กลุ่มตัวเลขกำลังวันเนาะ มาหมดเลยทั้ง3ตัวเลยนะครับ ซึ่งก็ ลุงดึงมาวางเนี่ยลุงก็อาจจะผสมผสานเนาะเอาตัวเลขจาก2กลุ่มเนาะ มาเทียบแล้วก็จับ ชุดดึงออกมานะครับแต่ปรากฏว่า หวยไปออก เลขกำลังวันหมดเลยนะครับถือว่าก็การเทียบแบบนี้ก็จะชี้ให้เราได้เห็นว่า กลุ่มตัวเลขนะครับ ทั้งสองกลุ่มเนี่ย อาจจะมีความเหมือนกันเนาะแค่ว่าเราดึง มาวางไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับก็ลุ้นกันต่ออีกงวดนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC เนาะที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ เหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ